สวัสดีครับ วันนี้ มาดูต้นอะโวคาโดเนาะ คือ ผมจะมาตัดแต่งกิ่งเขาไอ้ที่มันติดพื้นเนี่ยเนาะ ต้นนี้ ปลูกได้ สาม สามปีกว่า ติดดอกแล้วครับผม ติดดอกตั้งแต่ปีที่สองแต่ว่าไม่ติดผลร่วง แล้วก็ปีที่ผ่านมานี่ ตั้งใจจะให้มีดอกไม่มี ปี ปีตอนตอนสองปีออกดอกอันนั้นผม ไม่เอาไว้ ปีที่ผ่านมาจะเอาไว้ กลับไม่ออกดอก อ่านี่ผมจะมาตัดกิ่งพวกนี้ออก มันห้อยติดพื้น แล้วก็ ผมมี ต้นเพาะเม็ด ปลูกไว้อยู่ด้วยเดี๋ยวผมจะ เอายอดเนี่ยไปเปลี่ยน ต้นนี้เป็นพันธุ์ปีเตอร์สันครับผม คือ ตัดแล้วเนาะตัดแล้วก็ ลองเอาไปเสียบเลยเพราะว่า ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการฝึก เอานี้ก่อน เอา เอาไปกิ่งเดียวก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยว ที่เหลือค่อยมาตัดออกที่หลังก็ได้ ไม่เป็นไร ถือว่าเอากิ่งนี้ไปลองเสียบดูก่อน ต้นนี้เป็นต้น เพาะเมล็ด ตัวนี้มันสน ที่แรกผมกะว่าจะตัดเฉยๆ ตัดตัดให้เขาแตกขึ้นมาใหม่แล้วให้เป็นกิ่งแบบนี้เนาะ นี่ให้เป็นกิ่งเล็กๆอย่างนี้ แล้วค่อยมาเสียบ แต่ว่า ลองดู อาจจะเสียบเสียบเสียบบนหัวตอเลยเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อน ประมาณนี้ คิดว่า อ่า ถ้าไม่ติดเขาน่าจะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่เนาะ คงคงไม่ถึงกับตาย เป็น ต้นเดียวนะครับเนี่ย เมล็ดเดียว แต่ก็แตกขึ้นมาเป็น สองยอด ผมก็ยังไม่เคยเสียบเหมือนกันอะโวคาโด ก็ เป็นการทดลองเหมือนกันครับผม เดี๋ยวเอา ตรงที่มันเป็นรอยเลื่อยออก มันจะช้ำ ใช้มีดคมๆครับผม ไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่า อันนี้เป็นการทดลองเนาะ คือผม ตั้งใจจะให้เขาแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ก่อน แล้วค่อยเสียบ แต่กิ่งเรามีอยู่แล้วเนาะ กิ่งพันธุ์มีอยู่แล้วก็ เอามาทดลองเลย ไม่เสียหาย ติดก็ดี ไม่ติดก็ไม่เป็นไร ไม่ติดก็ ถ้าเขาแตกขึ้นมาใหม่ เราก็เสียบใหม่ แต่เสียบหัวตอนี่ผมยังไม่เคยทำเนาะ เอารอยช้ำ รอยช้ำจากเลื่อยออก คิดว่าเขาน่าจะทนพอสมควรนะ อะโวคาโดนะ ผม ไปตัดเท่ากันซะละ น่าจะทำงานยากแล้ว ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆทำ อันนี้กิ่งเนาะ เดี๋ยวผมจะ ลองอ่าไอ้ที่ แก่ๆก่อน เอาช่วงช่วงนี้ สักอันหนึ่งแล้วก็ ช่วงระหว่าง เขียวๆนี่อีกอันหนึ่งลองดูว่า แบบไหนมันจะดี การเสียบยอดมันมันไม่ใช่ว่า เราเสียบเป็นหรือไม่เป็นอย่างเดียวด้วย มันอยู่ที่ ไอ้กิ่งด้วยครับผมว่ามันเหมาะหรือเปล่า ถ้ามันบางทีเราเสียบถูกวิธีแต่ว่า กิ่งมันอ่อนไปหรือแก่ไป มันอาจจะไม่ติด เพราะว่า แต่ละชนิดเนี่ยมัน ไม่เหมือนกัน บางชนิดเอากิ่งอ่อนๆมาเสียบมันจะติดดี อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองเลยแล้วกัน จะเสียบแบบเสียบริมเนาะแต่ว่า จะข้างๆหน่อย เพราะว่า กิ่งกับตอมัน คนละขนาดกัน ต้องบากลงไปอีกหน่อยครับผม ตื้นไปนิด อันนี้ต้องบอกก่อนว่า ไม่ไม่ได้หวังผลเนาะ ติดก็คือโชคดี ต้อง ลองดูครับผม ไม่ไม่มีอะไรเสียหาย ติดก็ดีไม่ติดก็เสียบใหม่ ทำเกษตรก็ต้อง ลองต้องเรียนรู้ไปครับผม ผมคิดว่าเขาไม่ตายนะตอเนี่ย เขาน่าน่าจะแตกขึ้นมาใหม่ ถึงถึงตรงนี้ไม่ติดเขาก็น่าจะมีการแตก แทงกิ่งขึ้นมาใหม่ แทงยอดขึ้นมาใหม่ อันนี้ไม่ติดเราก็เราก็จะเสียบจากยอดใหม่ ซึ่ง อันนั้นนะที่ผมตั้งใจไว้แต่แรกเนาะ คือ ตัดให้เขาแตกใหม่แล้วจะเสียบจากตรงนั้นเนาะ แต่ไหนๆก็ตัดแล้วกิ่งก็มีอยู่แล้วเนาะก็ลองไปเลย ผมว่าเสียบอ่าเสียบหัวตอเงี้ยค่อนข้างยากเนาะ ไม่เหมือนกับเสียบกิ่ง กิ่งที่มันมีขนาดเท่ากันนะผมว่ามันจะเสียบง่ายกว่า ลองดูครับไม่เสียหาย มันอะโวคาโดมันดีอย่างนึงคือมันไม่มียางเนาะ ไม่มียางมัน มันก็จะติดง่ายกว่า ไอ้พืชที่มียางมันพวกขนุนอย่างเงี้ยเนาะ ผมเตรียมนี่มาเดี๋ยวผมจะใช้นี่ห่อไว้ โอเคครับผม ก็ อ่า คลิปนี้ก็ แค่นี้ก่อนครับผม เดี๋ยวผมทำต่ออีกอันหนึ่ง แต่ว่าก็จะทำคล้ายๆกันนี่แหละครับผม ใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม คอมเมนต์ไว้ครับผม แลกเปลี่ยนกัน คลิปนี้แค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ